คุณผู้ชมครับ ในหลายตอนที่ผ่านมาของรายการครูพุ่มพวง ความรู้สู่ชุมชน เราได้พาคุณผู้ชมไปติดตามการออกไปจัดการเรียนรู้แบบเคลื่อนที่ผ่านกิจกรรม รถพุ่มพวงชวนเรียนรู้ในหลากหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์และศรีสะเกษซึ่งเป็นโครงการเฉพาะกิจที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของคณะครู แต่ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามการจัดการเรียนรู้ในอีกรูปแบบหนึ่งผ่านโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ซึ่งเป็นแนวคิดการสร้างนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้บทบาทความร่วมมือ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และบริษัทมูลนิธิองค์กร หรือสถาบันที่สนับสนุนทรัพยากร และมีส่วนร่วมในการบริหารให้กับสถานศึกษา โดยวันนี้เราพาทุกท่านมากันที่ โรงเรียนวัดนิเวศวุฒาราม จังหวัดนครสวรรค์ ที่ได้ชวนเด็กๆ มาร่วมกันออกแบบการเรียนรู้ในสิ่งที่เด็กๆสนใจ โดยร่วมมือกับสถาบันรามจิตติ แต่ว่าเด็กๆเขาสนใจเรื่องอะไร อย่ามัวเสียเวลาเราไปติดตามกันเลยครับ
ก็จริงๆแล้วเมื่อตอนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมในการรู้พื้นฐานเรื่องของการที่จะทำหนังครับเราเน้นที่ให้เด็กเขาเรียนรู้เรื่องของการทำหนังสารคดีสั้น นะแล้วก็เมื่อตอนอาทิตย์แล้วเขาได้เห็นแล้วว่าเขาเริ่มเห็นว่าชุมชนของเขามีในเรื่องอะไรที่พอจะเล่าได้บ้างฮะส่วนวันนี้เราก็เริ่มมาลงกลุ่มจริงๆกันซึ่งคุณครูก็จะไปชวนเด็กๆเขาจับกลุ่มที่ว่ากลุ่มสนใจว่าเขาจะทำเรื่องอะไรกันแล้ววันนี้จะเป็นกลุ่มจริงๆที่เขาจะลงพื้นที่กันนะครับเช้าเนี่ยเราก็จะมี2เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับก็คือว่าเราจะให้เครื่องมือเรื่องของการถ่ายภาพเลยเรื่องของการถ่ายภาพทำคลิปแต่ว่าเรื่องของเทคนิคเรื่องของการลงชุมชนการสัมภาษณ์การตั้งกล้องสัมภาษณ์นะครับเพื่อเขาจะได้เอาเครื่องมือเอาวิธีการนี้เอาไปใช้กับการลงพื้นที่ของเขาไปคุยกับชุมชน นะครับแล้วก็ก่อนที่จะลงไปชุมชนจริงเนี่ยเราจะมาชวนเขาวางโจทย์วางตั้งคำถามดูว่าเขาจะไปค้นหาอะไรบ้างในชุมชนซึ่งแต่ละกลุ่มความสนใจของเขาจะไม่เหมือนกัน ครับ
อันนี้เราจะสมมุติว่านี่คือคนที่เราจะต้องลงไปเจอตอนบ่ายวันนี้ ยุคนี้เป็นยุคที่กล้องมันไปไวมาก แล้วเขาจะสงสัยว่าเฮ้ย มาถ่ายรูปอะไรอ่ะ เพราะงั้นคนที่มาขอสัมภาษณ์ขอให้ อธิบายเขาฟังหน่อยว่าเรากำลังมาถ่ายอะไร เอาไปทำอะไรบ้างเชิญครับบาส
ขออนุญาตมาถ่ายคลิปทำงานเกี่ยวกับอาชีพของคุณ ว่าทำอะไรบ้าง
อ๋อแล้วลุงเวิร์กทำอาชีพอะไรครับ
คุณก็ทำอาชีพอะไรครับ
ผมทำอาชีพ อิสระเกี่ยวกับล้างรถครับ
โอ้โหเป็น โอ้รู้งาน ดีจังเลย ก็จริงๆเด็กๆค่อนข้างตื่นเต้นครับเพราะว่าเขาอาจจะใช้มือถืออยู่แล้วฮะแต่ว่าการใช้มือถือในการทำในสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นหนังสารคดีเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาแล้วก็บางอย่างอาจจะต้องให้เรื่องของ วิธีในการเข้าไปสื่อสารกับชุมชนนะครับฝึกให้เขาได้มีประสบการณ์ด้านนี้ด้วยครับผมงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูเด็กๆกันเลยนะครับว่าเด็กๆเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ กันครับ
เรียนรู้แนวทางการขอสัมภาษณ์กันไปแล้ว คราวนี้เด็กๆ จะได้ลองแบ่งบทบาทกันภายในกลุ่มว่า ใครจะทำหน้าที่อะไรบ้าง งานเนี้ยเราได้เห็นทั้งตากล้อง คนเก็บข้อมูล คนสัมภาษณ์ มือใหม่ไฟแรงกันทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม
คนสัมภาษณ์นั่งตรงไหน คนสัมภาษณ์จะนั่งมุมนี้ไหม ทีนี้ลองดูจับสังเกตตาดูว่านี่นะฮะ เห็นหน้าพอไหมโอเค เมื่อกี้เราจะแบ่งตามบทบาทหน้าที่กันนะฮะเพราะตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยคนที่ก็จะ active ก็จะมีคนที่เป็นตากล้องคอยดูกล้องแล้วก็มีคนที่เป็นคนคอยสัมภาษณ์ อยากจะเล่าเรื่องอะไรในชุมชนของเรา นี่เราปล่อยให้แผนกช่างศิลป์นะครับแผนกช่างศิลป์ดูแลนี้ไปแล้วก็คนอื่นลองช่วยกันคิดดูแล้วหยิบมาเล่าเรื่องอะไรดี
ชูป้ายขึ้นมาแล้วเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย วันนี้เด็กไปหลายกลุ่มนะฮะคือจากที่เราคุยกันครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าในชุมชนมีเรื่องสนใจน่าสนใจหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นชุมชนเกษตรที่เป็นเรื่องของการปลูกฝรั่งการปลูกมะลิและไปจนถึงการชุมชนที่กลุ่มที่ทำเรื่องของการร้อยมะลินะครับแล้วก็วันนี้มีกลุ่มหลายๆกลุ่มที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มีชื่อบางอย่างที่เขาได้ยินอยู่อย่างเช่นแบบฟาร์มไส้เดือนหรือแม้กระทั่งบ่อเลี้ยงปลากัดฟาร์มเลี้ยงปลากัดนะครับเขาได้เคยได้ยินแต่ชื่อแต่เขาไม่เคยเห็นว่าจริงๆแล้วทำกันยังไงวันนี้เราก็เลยใช้กระบวนการหนังเนี่ยพาเด็กไปหาของจริงพาเด็กเขาไปเจอว่าการที่เขาเอากล้องไปเนี่ยเขาได้ไปเห็นของจริงไปสัมภาษณ์คนจริงๆครับผมแต่วันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าไอ้ความตั้งใจของเด็กๆที่เขาอยากรู้เขาสามารถ วางแผนของเขาเองได้ว่าเขาจะออกไปยังไงเขาจะเดินไปยังไงผมว่าอันนี้ก็จะเป็นทักษะหนึ่งที่เด็กๆเขาจะได้เริ่มต้นจากการเป็นนักสารคดีฮะนักค้นหาแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันจะสามารถกลับมาสู่เป็นกระบวนการในด้วยในห้องเรียนของเขาได้
หลังจากทำกิจกรรมในช่วงเช้าภายในโรงเรียนไปแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เด็กๆ จะได้ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์และเก็บข้อมูลในชุมชนตามความสนใจ ซึ่งในวันนี้แม้จะมีฝนโปรยปลายลงมา แต่เด็กๆก็ไม่หวั่นยังคงมุ่งมั่นที่จะลงพื้นที่ตามความตั้งใจกันเอาไว้ โดยวันนี้เราเลือกพาติดตามเด็กๆ ที่สนใจเรื่องของอาชีพการเลี้ยงปลากัด เดี๋ยวไปติดตามกันต่อเลยครับว่า วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้อะไรจากการลงพื้นที่กันบ้าง
เอามาถึงหน้าบ้านเขาแล้วไงก่อน สวัสดีก่อน อะไรกันสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับอันดับแรกเลยฝนตกฮะ แต่สภาพอากาศฝนตกปุ๊บ แต่ก็ กึ่งๆโชคดีเพราะว่าจริงๆบ้านที่เลี้ยงปลากัดเนี่ยก็อยู่ไกล เดินไปก็ไม่ไหวอยู่แล้วก็โอเคฝนตกแล้วไปรถตู้กันนะครับ ทีนี้ เราเป็นใครมาทำอะไร
มาจาก
มาไปใกล้ๆใกล้ๆจะได้ได้ยิน
มาจากโรงเรียนวัดนิเวศนะครับ จะมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับปลากัดให้มากขึ้นครับผม
ถ้ายังนึกอะไรไม่ออกให้พี่เขาพาเดินดูก่อน พอเริ่มคุ้นเคยเริ่มหายตื่นเต้นแล้วก็ค่อย มาเริ่มคุยกันเพราะตอนนี้เรายังตื่นเต้นอยู่ถ้าคุยตอนนี้ไม่รู้เรื่อง ด้วยความที่ ลงพื้นที่ครั้งแรกเรื่องความเขินกับสถานที่ก็เรื่องหนึ่งกับอีกอันหนึ่งคือเรื่องของความที่ยังไม่ชำนาญ มันก็จะมีเรื่องของการที่ว่าอ้าวจะถ่ายอะไรดีไหนตรงไหนมุมไหนดี หรือว่าเราจะพูดอะไรดีจะเตรียมตัวยังไงดี ก็เป็นหน้าที่ของครูอีกเหมือนกันที่เราต้องคอยประกบคอยเช็ค ก่อนจะลงพื้นที่เราให้ทำ checklist เอาไว้ พอเราทำ checklist เสร็จปุ๊บ checklist มันช่วยเรายังไงตอนที่ลงพื้นที่ซึ่งจริงๆก็แอบเห็นแล้วแหละว่าเด็กเขาทำ checklist มาแต่ว่าเขาเขียนไม่ละเอียดหรอก แล้วก็เดี๋ยวเป็นบทเรียนตอนลงพื้นที่ก็ได้ เราก็จะสามารถชี้เขาเห็นได้ว่าอ๋อไอการทำ checklist เนี่ยมันสำคัญยังไง
ปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะ แต่ที่นิยมก็คือมีกาแล็กซี่แต่ถ้าแยกเป็นหลักๆเลยคือมีปลาหนังกับปลาเก็ต
ความรู้สึกที่เราประกอบอาชีพนี้เรามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับอาชีพนี้บ้างครับ
มันก็เป็นอาชีพที่ไม่อายใครนะ ได้พบปะผู้คนมากมายได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
ตอนที่ก่อนจะเริ่มอัดจริงก่อนที่พิธีกรจะเริ่มพูด ถ่ายหัวเทปไปนิดนึงถ่ายโป๊ะ สักประมาณ3วินับ1 2 3แล้วก็ให้ตัวพิธีกรเริ่ม แล้วพอพูดจบปุ๊บอย่าเพิ่งรีบกดหยุดอัด ทิ้งไว้สักแป๊บนึงนับหนึ่งในใจก็ได้1 2 3แล้วก็ค่อยกด pause เพื่อที่ว่าบางทีเรากดปุ๊บเริ่มปั๊บบางทีมันหัวมันชน หัวชนหัวเทปแล้วมันบางทีมันจะมีจังหวะพลาดได้เราเปิดที่ว่างๆไว้สักนิดนึง เรื่องปกติของการลงพื้นที่ครั้งแรกนะครับเพราะว่าเด็กๆถึงจะเป็นคนในชุมชนก็ตามแต่ว่าเราไปในที่แปลกที่แล้วก็เจอคนแปลกหน้า ด้วยความเป็นเด็กเขาก็จะมีความเคอะเขินมีความไม่กล้าออกมา ซึ่งตอนนั้นครูก็มีหน้าที่ต้องคอยประกบเขาแล้วก็คอยไกด์เขานะครับคอยดันหลังสักนิดนึงคอยไกด์ชี้ช่องนิดนึงเพื่อที่เขาจะได้ดำเนินการต่อได้นะครับ
ดีใจเหมือนกันนะครับที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆไม่อยากให้ความรู้ประกาศศาสนาประจำชาติไทยไม่อยากให้มันสูญหาย อยากเด็กๆคนรุ่นใหม่ได้รู้จักมั่งการพัฒนาปลากันเป็นยังไงพบปะสังสรรค์พูดคุยกัน การเรียนรู้มันเรียนรู้ไม่รู้จบหรอกพี่ ต้องพัฒนาไปเรื่อย
หลังจากที่ได้ร่วมกันสำรวจความรู้สึกร่วมกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่คณะครูพุ่มพวง จะชวนเด็กๆ กลับมาถอดบทเรียนร่วมกันจากกิจกรรมที่ลงพื้นที่กันไปแล้ว งานเนี้ยทั้งคุณครูทั้งนักเรียนมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันใหญ่เลยล่ะครับคุณผู้ชม
ก่อนกลับบ้านแต่ละกลุ่มครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าอันไหนที่เรา เพิ่งรู้วันนี้เลยอันไหนที่เราได้เรียนรู้ใหม่ในวันนี้ เป็นยังไงกลุ่มเราเจออุปสรรคปัญหาอะไรไหมตอนที่เราไปถ่ายทำ ยังไงครับยังไงเจออะไรบ้าง
ตอนถ่ายเสร็จเพิ่งมารู้ว่าภาพมันค้างค่ะ
แล้วเราแก้ปัญหาไงครับ
ต้องตัดต่อเอาบอกว่ากล้องมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ใช้
ทำไมมันถ่ายไม่ได้อะ
ซับเอาค่ะว่าแต่ว่าเสียงพูดยังมีอยู่ค่ะ
ไม่มึงเพิ่มแสง
อ๋อเสียงมีแต่ว่าภาพที่เป็นวิดีโอมันค้าง
อยู่ไม่นิ่ง
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
แต่คือ เพิ่งมาอยู่ก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าที่เนี่ยเขามี ก็เลยแบบฮะมีฟาร์มไส้เดือนด้วยเหรอแล้วเขาทำออกมาแล้วแบบมันขายได้ด้วยเหรออะไรที่เราสงสัยและที่เราอยากรู้คือมันแปลกใหม่สำหรับเราแล้วก็สำหรับเด็กมากพอไปดูแล้วก็มันว้าวตรงที่เขาไม่ได้ทำยากหรือสิ่งที่เขาทำมันเป็นเรื่องง่ายๆ
ฮะ
นะสิ่งที่เขาได้พบได้เห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาสามารถที่จะ นำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะก็อยากจะฝาก คุณครูหรือผู้ที่จัดการเรียนรู้ให้กับเด็กเนี่ย ควรที่จะนำนักเรียนเนี่ยออกไปเรียนรู้ในชุมชนนะแล้วก็สิ่งที่ เด็กจะได้รับเนี่ยมันน่าจะได้รับมากกว่ากับการเรียนรู้แต่เพียงในห้องเรียนครับ